สวัสดีครับ อยู่กับช่อง แน็ต เต้ย Chanal นะครับ วันนี้ก็พามาเล่นกับ บ้านพี่ชู ลูกอีสาน แล้วก็ พี่เหลาครับ พี่เหลาน้อย ตื่นมาถึงเห็นนั่งเป๊กแต่เช้า
ธรรมดา
<laughs> หนาวไหม หนาวไหม <coughs> ไม่หนาวอ่ะ
ไม่ หนาวไหมอ่ะ
ก็เขาว่า ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวของประเทศไทยเนาะ
แต่ไม่
แต่แกไม่หนาวเนาะ ร้อนเนาะ
อืม
นี่ครับพี่เฉาเนาะพี่เหลานอนเต็นท์ครับนี่ อู้เปลี่ยนแปลงเยอะเนาะพี่เหลา เปลี่ยนแปลงเยอะเนาะ บ้านพี่ชูอะ
ทำไมอ่ะ ใช่
แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นแบบกระท่อมตรงนี้เป็นกระท่อมแล้วก็ มันจะไม่โล่งแบบนี้ด้วยแต่ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็นกระท่อมแล้วก็มีพวกป่า เขาเรียกป่าอะไรป่ามอนอะเนาะ
อืม
ยายชวนปลูกต้นมอนเจ้านี่บ้านใครนี่
บ้านพิชิต
บ้านพิชิตบ่
พี่ชายพี่ชู
อ๋อพิชิตอยู่ไหนเหรอ
ไปอยู่บ้านเมีย
บ่หนูแล้วสร้างบ้านเองไหม
ตอนแรกแกก็อยู่นี่แล้ว
เนาะ อันนี้เป็นบ้านพี่ชิดพี่ชายของพี่ชูแต่ก่อนตรงนี้ยังไม่มีบ้านนะครับเป็นป่ามอนหมดเลย แล้วก็ ตรงนี้นี่ จะไม่ใช่ต้นยางตัวนี้จะเป็น
ป่ายูคา
ป่ายูคาแต่ก่อนป่ายูคาผมชอบมาเดินเล่นยิงไออูดอะไออูดกับไก่ป่าผม
นกกระปูด
นกกระปูดอะผมชอบมายิง เดินหนักถือหนังสติ๊กยิงแต่ก่อนสนุกมากเลยครับ ตอนนั้นพี่เหลาอยู่ไหน
ฮะ
ตอนนั้นพี่เหลาอยู่ไหน
ตอนนั้น
ตอนนั้นมันน่าอยู่บ้านจรวยล็อกเนาะ
พี่เพิ่งมา
เฮ้ แล้วก็ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นป่าหมดเลยครับ คือจะมีแต่บ้าน แล้วก็บ้านนี้ก็แต่ก่อนจะเป็นบ้านสองชั้นครับ ใช่ไหม
ฮะชั้นเดียว
ก็มันมีบันไดขึ้นไปนิดเดียวอ่ะพูดง่ายว่าสองชั้นแล้วกัน มันก็เป็นบ้านแบบนี้แหละแต่ว่าข้างในมันจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบสองชั้น
แต่ว่าอันนี้เขาทำต่อมาเลย
ผมชอบมา นอนดูหนังอยู่บ้านนี้เป็นประจำครับเพราะว่าบ้านผมตอนนั้นยังไม่มีหนังดู แล้วก็ บ้านผมยังไม่มีหนังมันยังไม่มีทีวีดูเลยยังไม่มีซีดีดู ช่วงนั้นชอบมาดูหนังเรื่ององค์บากกับช็อกโกแลตอยู่นี่แหละ มันนอนดูอยู่กับพี่ชูนี่แหละ โอ้
นี่ บ้านสองชั้นยกสูงแต่ก่อนนี่
ต้นมะม่วงนี่อยู่นานแล้วนี่อมตะจริงๆเลย ไม่เอาออกเลย
เป็นบ้านพี่สาวของพี่ชูเนาะตอนนั้นเป็น
เฮ้ย แล้วบ้านน่าจะดีตรงไหนก่อน
อยู่ตรงนี้แหละแต่เป็นบ้านยกสูงไง
เออเป็นบ้านยกสูงเนาะแต่ก่อนตรงนี้เป็นบ้านยกสูงเออจำได้แล้วโอ้ลืมอ่ะว่าอยู่มันมีอะไรหายไปวะ
ใช่ใช่ อืม
โอ้ตั้งแต่โตมานี่ลืมหมดเลย
อืม
แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นบ้านป้าผมนะครับนี่ ตอนนี้เลี้ยงจิ้งหรีดอยู่ บรรยากาศบ้านนอกนี่ ดีเสมอ จะเว้นแค่ร้อนแหละ ทุกอย่างดีไปหมด ยกเว้นอากาศ
อากาศ ร้อน
อากาศร้อนมาก
สักพักได้ สู่ช่วงอะไรหน้าร้อน
พี่เราไปเขาน์ดาวน์ไหมวันนี้
ฮะ
ไปเขาน์ดาวน์ไหม
เขาเราอยู่ไหน
เอ้าเขาดาวน์อยู่บ้านตัวเองไง
ไม่รู้เลย
บ่
ถ้าลูกพี่ ไปก็ไม่ไป
พี่ชูยังไม่มาหรอ
ฮะ
ถ้าพี่ชูมาจะพาพี่ชูไปจัดสถานที่เขาดาวน์อยู่
อืม รถ
แกไปกับใครไปกับแฟนแก
ใช่
บอก
แล้วก็ลูก
โอ้เมื่อวานหมดกี่กลมอ่ะ
ๆฮะ
เมื่อวานหมดกี่กลมอ่ะ
ฉันจะบอกว่าสองกลมอยู่
โหหมดไอ้ที่ได้ทิ้งให้กับกลมของแกนะ
นั่น
น็อกไหม
ฮะ
น็อกไหม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ แล้วพี่เราไม่กินบ่หรือว่ากินเหล้าขาว
กินเหล้าขาว
บ่ อยากขาวไง <laughs> อยากขาวต้องกินเหล้าขาว
ยังหยับ
วันนี้ผมตื่นเช้ามาก็ไม่ได้ทำอะไรครับ มาหาพี่เหลาเลยผมเพิ่งตื่นนี่
ฮะ
เพิ่งตื่นเนี่ยเต้ยเพิ่งตื่นเนี่ย
จริงอ่ะ
ว่าจะมาเล่นกับเพื่อน
อืม
แม่งฉีดวัคซีนเป็นไข้ สบายไหมนอนเต็นท์พี่เหลา
สบายอุ่น
สบายป่ะ
อืม
กลัวผีไหม ไหนถามหน่อยสิไปอยู่โทนหนึ่งนี่เคยเจอผีไหม
กลัวไหม ไม่
แล้วไปนอนป่าเคยเจออะไรแบบแปลกๆไหม
เคยเจอโลกผี มีแต่ผีบ้า
แล้วไปนอนยังไง
ฮะ
นอนไงนอนเต็นท์บ่
บางทีก็นอนรถบ้างนอนเต็นท์บ้าง
นอนบนรถอะไรรถใคร
รถไปโคบ้างเทเลอร์บ้าง
อ๋อแล้วไปชูกินนอนบนไหนอ่ะ
รถยนต์
รถยนต์
รถยนต์เขาอะไร
โอ้นอนบนรถยนต์
ใช่ รถเอ้ยรถยนต์รถกระบะ
ตอนผมไปนะผมนอนเปลอย่างเดียวผูกเปลนอน
หืม
กับบูมแมคโครอ่ะ
นอนหลับไหมอยู่
อู้หลับสบายเนาะ ยิ่งช่วงหน้าหนาวด้วยยิ่งแต่หลับสบายเนาะ
โอ้
จุดไฟแล้วก็นอนอู้สบายดิ เดี๋ยว
เดี๋ยวมีเดี๋ยว
หลังปีใหม่ก่อนไปอีก
ใช่ แล้วก็มีอีกงานนึงพี่ลองนอนเต้นดู มันเย็น
หืม ที่ไหน
ไองานที่เพิ่งทำ มา
บ่
เนี่ย
เดี๋ยววันไหนมีเวลาว่างผมจะไปนอนบ่อกับพี่ชูสักครั้งหนึ่ง คิดถึงบรรยากาศแบบนอนบ่อมากๆเลยอยู่เกาหลีไม่ได้นอนเนาะอยู่เกาหลีออกไปนอนข้างนอกไม่ได้แล้ว เป็นน้ำแข็งตายเลยแหละ
<laughs> ไม่เอารถดำหรอ
ออกดิ
อืม
เดี๋ยวมันไม่มีตังค์
<laughs> ไม่มาวิ่งด้วยกันหรอ
โอ้ยไม่ออกไม่วิ่งหรอกออกจอดนี่แหละ แต่งสวยๆไง แต่งสวยๆเสร็จแล้ว
แล้วรถนอนเสร็จ ไอ้ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเต้ยจะทำสี ถ้าเต้ยออกเต้ยจะทำสีขาวสีขาวเอฟเฟกต์สีแดง คอยนนมันเอฟเฟกต์สีฟ้าไงเต้ยทำเอฟเฟกต์สีแดงเลย
อืม อืม
เอาให้แหลมเลย
เดี๋ยวพี่จะตักขี้ต้มใส่ให้
โอ้แล้วจะไม่ทำท่อออกหลังหรอกทำท่ออยู่ตรงหัวเลย
เป็นเหมื
ทำท่อชี้ฟ้าเลย
อนรถอยู่แถวโน้นนะ
เป็นรถรถอยู่แถวนู้นมันทำท่อชี้ฟ้า
อืม
อู้เสียงลั่นเลยแหละ
อย่าหาจิ้วมันเจอยักษ์นะ
โอ้ย
โอ้จิ้ว
เสียง
ปลาจิ้ว
โอ้ไม่เอาใหญ่แล้วเอาแต่ เอาโดมิเนเตอร์เหมือนนนท์นั่นแหละสวยดี ให้พี่เหลาเลยครับเนาะ
ฮะ
จ้างพี่เหลาขับเลย
เออพี่ขับเป็นแต่รถไถเลยรถดำพี่ขับไม่เป็น
นอ ก็หัดขับรถดำมาเนอนี่อีก2 ปีเลยกลับมาเลยเอา6 ล้อนี่
อืม
เตรียมขับเลยนี่
175
โอ้เอาทำไม175
เอ้า
เอา240เลย
อู้แรงเด้
นอเอามา remap อีกเนาะให้เป็น300เลย
<laughs>
ออกตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเอาแบบฟรีไม่ไปเลยอ่ะ
มันของอะไรมันของพ่อตาเองอ่ะ
โอ้ไม่แรงหรอก
แต่น175แรงก็นะ
นี่ เจอช่างคิงโมดิฟายเนาะ คันตุดปั๊มออก3 เกลียวเลย ควันดำปิดออกขึ้นบ่อได้เลยทีนี้
<laughs>
มาตอนแรกก็ไม่แรงหลังๆค่อยแรงตามเขา
เราอย่าเพิ่งแรงก่อนเนาะ
โน
ดูเขาก่อนเนาะ
โตแล้วพ่อน้อยไม่ได้ไปวิ่งอยู่นู่นบ่
ไปวิ่งอยู่ช่วงอะไรช่วงวิ่งอยู่ซีเลนไม่รู้
อันนี้มันหมดงานหมดเลยไม่ได้ไป
อืม อุ้ยสู้คันไอ้คันเขียวของตั้มสองน้ำไม่ได้หรอก
ตามส่งน้ำใคร
ฮะ
โอ้พี่ตามนี่นะ โอ้
<laughs>
<laughs> ตามส่งน้ำ
จำไม่ได้โอ้แรง
แรงไหม
แรง
พี่โน่อ่ะคันนี้195ไม่ใช่เหรอ
น่าใช่ น่าจะเป็น195
อ๋อ
อืม ฉายาใหม่ครับ
ตามส่งน้ำ
<laughs> ไปอยู่อะไรอยู่ อะไรประคนชัยอยู่ เป็นไง
ไปอยู่คนใช้เลยไล่ฉายานี่มา
รถแรงบ้านจะรวยเนาะ
บ่
รู้เห็นสตินพูดอย่างนั้นเนี่ย <laughs> รถแรงแห่งบ้านจะรวย ตั้มสองน้ำ
แรงเลยรถแรงเนาะคนก็แรงเนาะ
<laughs>
ไม่ใช่แรงแต่รถนั่นน่ะ
แล้วก็ไม่ไปเล่นเขาฝั่งนู้น
ฝั่งไหน
ตั้มสองน้ำ
หนูว่าจะไปอยู่ เดี๋ยวตอนเย็นเสร็จธุระก่อน ยังไม่เสร็จธุระเนาะ
อันนี้ก็รอพี่ชูกลับมานะจะได้ถอนอีก
ถอนทั้งวันเลยเหรอ
ฮะ
ถอนทั้งวันเลยเหรอ
เอามันหยุดเนาะ
โอ้ อาบน้ำยังดิ อาบน้ำยัง
อาบแล้ว
อาบแล้วบ่
อาบแล้วเมื่อวาน
<laughs> วันนี้ยังไม่อาบ
<laughs>
หนาวไหมอาบน้ำ แล้วไปนู่นอาบน้ำยังไง
อาบน้ำกระโบนะ
อาบน้ำสระบ่
ใช่
สบายไหม
อ้าวสบายสิ
ไม่หนาวบ่ ไม่หนาวบ่
ถ้าเราคิดว่าไม่หนาวมันก็ไม่หนาวนะ
โอ้
ถ้าเราคิดว่าหนาวมันก็จะหนาวนะ
<laughs> สบายไหมอยู่นู่น
ฮะ
สบายไหม
สบายสนุก
สนุกบ่
คนเยอะเนาะ
เยอะเลยเนาะ เฮฮาสังสรรค์กัน
น่ากลัวกี้เฮ้ย
อากี้กรุ่นใหญ่ บาท
เฮ็ด ก็ชีดกันแล้ว
กินแต่ฉีดวัคซีนโม
ทีมด้วยเริ่มตี
ฮะ
เริ่มอยู่ไหมหนู
เริ่มนอนนา โอ้ลือเลงบะกันรึมโอ้ โอ้ยเตอู้ลังมัน ปรำประมุยทุ่มเฮ้ยมันเต็นชบโมไปยบโม เนาะ แต่ทาเป็นหน้ากี่บะกันรึม โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ พามาเล่นกับ พี่เหลาน้อยร้อยลีลา พี่เหลามีแฟนยัง
จันบอย
พี่เหลามีแฟนยัง
ยัง
ทำไมไม่ให้จานบอยหาให้เหรอ พี่บอยสาวเยอะไหม
เขาตายเขาแล้วดำเนาะ
บ่ เอ้าพี่เหลารถไถไปยอมเพวะเนาะ
โอ้รถไถก็อยู่แต่ในป่าเนาะ
เนาะ ก็หาสาวในป่าเลยเนาะ
จีบใครจีบต้นยาง
<laughs> โอเคครับแค่นี้เลยครับบ๊ายบาย